อยากเป็นคนรับได้เพราะว่าอยากแกล้งเก้า
อ๋อ
เออใช่แล้วก็แบบเรารับได้นะอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ไม่ได้ไงเออ
และและ และในขณะนั้นคู่แข่งมันมีใครบ้างรอบข้าง
คุณ
หน้าเป็นก้อย
คุณจันจิ
คุณจันจิ
โอ้โหใหญ่มาก
คุณจันจิคือตัวใหญ่มาก
คุณจันจิคืออย่างนี้เหน็บทุกอย่าง
เออ
แล้วก็ <laughs> อย่างนี้เลยอืมค่ะเราก็เลยไม่ได้
เออ แต่ แต่วีวีไม่สามารถ
เราก็รู้สึกว่าถ้ามันมาหาเราเดี๋ยวมันมาเอง
อ๋อก็คือไม่ไม่พยายามไฟกับ
ใช่
ไม่ไขว่คว้า
จันจิ
ใช่ใช่ไม่ขนาดนั้นแต่ว่าถามอยากได้ไหมก็อยากเอาไปแกล้งเก้าใช่
แล้วทำไมถึงอยาก
คือถามวีวีวีไม่แน่ใจว่าวีพร้อมแค่ไหนเหมือนกันเอาจริงๆแล้วอะคือก็รู้สึกว่าตัวเราเราก็โฟกัสงานเยอะคือความสัมพันธ์เราก็ขยับขึ้นมาเรื่อยๆแหละแต่ว่ามันก็แบบด้วยวัยด้วยอะไรมันก็เหมือนเหมือนกำลังจะพร้อมอะแต่ว่าตัวเราก็รู้สึกว่าเรายังแบบไม่ได้พร้อมร้อยเพราะเรายังโฟกัสงานอยู่ไง
ก็น่าจะใช่
อาถามถามถามเรื่องรับดอกไม้ก่อน คุณก้อยเขาเมาว่า
เขามาว่า
คุณวีแบบว่าตั้งท่ารอรับเลย
คุณ คุณวีพร้อมมาก
อาแขนแล้วก็สีหน้าแววตาเธอแบบอยากได้มาก
ก็ คือ คือเอาตรงๆก็อยากรับดอกไม้อยากเป็นคนอยากเป็นคนรับได้เพราะว่าอยากแกล้งเก้า
อ่า
อ่
อ๋อ
เออใช่แล้วก็แบบเรารับได้นะอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ไม่ได้ไงเออ
า อ่ะและและ และในขณะนั้นคู่แข่งมันมีใครบ้างรอบข้าง
คุณ
หน้าเป็นก้อย
คุณจันจิ
คุณจันจิ
โอ้โหใหญ่มาก
คุณจันจิคือตัวใหญ่มาก
คุณจันจิคืออย่างนี้เหน็บทุกอย่าง
เออ
แล้วก็ <laughs> อย่างนี้เลยอืมค่ะเราก็เลยไม่ได้
เออ แต่ แต่วีวีไม่สามารถ
เราก็รู้สึกว่าถ้ามันมาหาเราเดี๋ยวมันมาเอง
อ๋อก็คือไม่ไม่พยายามไฟกับ
ใช่
ไม่ไขว่คว้า
จันจิ
ใช่ใช่ไม่ขนาดนั้นแต่ว่าถามอยากได้ไหมก็อยากเอาไปแกล้งเก้าใช่
ได้
อ่ะแล้วทำไมถึงอยากแกล้งเขาอ่ะ
แต่เราแสดงเจต
ก็ไม่ตลกอ่ะ <laughs> ใช่ค่ะเออ
แต่แต่เพื่อนเพื่อนแอบมาว่าแบบเหมือนวีจะเป็นคนที่พร้อมที่สุด
ใช
ณต่อนนี้พร้อมกับมีนกับริ
หลังจากแนทเออ
กับ เออ
หนูไม่รู้เหมือนกันต้องรอดูค่ะหนูว่ายังหนูว่ายังสำหรับหนู
เออ
เพราะเจ้าสาวยังบอกเลยว่าคิดว่าต้องเป็นวีแน่นอนที่เป็นคิวต่อไป
คิดว่าต้องเป็นวี
เพราะเพราะมันดูอาจจะแบบว่าเออสักพักนึงแล้วอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
เออ
และสำหรับเราเราคิดตามที่เพื่อนพูดไหม
เออ ก็คิดเหมือนกัน
คิด คิดยังไงคิดยังไง
แต่ว่าแต่ว่าคิดว่าไม่ใช่เร็วๆนี้แน่นอนได้เป็นไปได้ว่าเป็นไปได้ว่าจะเป็นเราหรือจะเป็นเพื่อนอีกคนนึง
แต่ถ้าเกิดวันนั้นเรา ถ้าเกิดวันนั้นเราได้มันจะดูเป็นการแบบว่าอุ๊ยเร่งหรืออะไรขึ้นไหมคะ
ถ้าเกิดวันนั้นเราได้ดอกไม้ เออ
คำตอบมันอยู่ตรงหน้า
ก็ไม่มีอะไรมากขอเพชรเม็ดใหญ่ๆ
โอ้ ใหญ่กี่กะรัตกี่กะรัตที่ต้องการ
จริงๆจริงๆ
เอาจริงป่ะไม่ค่อยเข้าใจคำว่ากะลัดเท่าไหร่ว่ามันคือแบบไซส์จริงๆมันคือยังไงวะ
พอเราใส่เรากลัวนิ้วมันหักไหมถ้ามันใหญ่เกินไปเพราะนิ้วมือ
ค่ะ
เออ
เราเล็ก
ไม่เป็นไรมือแข็งแรงเล่นเปียโน
อ่า
ล้อ
จริงๆเรื่องพวกนี้
แต่ล้อเล่นนะเธอเราเราล้อเล่น
ไม่แล้วบอก
จริงๆเรื่องพวกนี้เรามีการแจ้งให้
จะได้ทราบไหม
คุณก้าวทราบไหมว่า เราก็ดูพร้อม
ว่าเราพร้อมแค่ไหน
ก็คือถามวีวีวีไม่แน่ใจว่าวีพร้อมแค่ไหนเหมือนกันเอาจริงๆแล้วอะคือก็รู้สึกว่าตัวเราเราก็โฟกัสงานเยอะคือความสัมพันธ์เราก็ขยับขึ้นมาเรื่อยๆแหละแต่ว่ามันก็แบบด้วยวัยด้วยอะไรมันก็เหมือนเหมือนกำลังจะพร้อมอะแต่ว่าตัวเราก็รู้สึกว่าเรายังแบบไม่ได้พร้อมร้อยเพราะเรายังโฟกัสงานอยู่ไง
เออ อ่า อ่า
เออใช่มันก็เลยแบบเดี๋ยวค่อยๆ
แล้วเขาทางนู้นอ่ะ
take time ไป
เคยเช็คทางนู้นไหมว่าเขาพร้อมพร้อมบ้างไหม
ก็เคยเช็ค
เออเออ
เออใช่ให้เขาตอบเอง
เช็คยังไงเช็คยังไงตอนที่เราไปเช็คอะ
คำถามที่เรายิงไปประมาณ
อืม ก็อืมหุยตอบไม่ถูกเลยอะ
เอ้ย
<laughs> ตอบไม่ถูกเลยอะ
หรืออะไรที่รู้สึกว่าเช็คแล้วแบบอืมแน่นอน
เออ
ก็ก็เช็คว่าแบบคิดว่าคนนี้ไหมถามอย่างนี้ว่าคิดว่าคนนี้ไหม
เออ
เอออย่างนี้เช็คว่าชัวร์ไหมว่าถ้าถ้าถ้าจะวันหนึ่งจะอย่างนั้นมันจะเป็นเราหรือเปล่าเขาก็แบบมั้งมั้งอะไรอย่างเงี้ยเป็น
อ่า
feel นั้น
พอให้คำไม่คำถามมีแค่ใช่กับไม่ใช่แล้วบอกทำไมอ่ะยังไงต่อ
สบายใจคำตอบนี้ไหมอ่ะ
เออเครียดนะ
<laughs> ไม่คือจริงๆคือพอมันตอบหน้าสื่อมันก็เขินๆนิดนึงไงเออใช่
อ๋อ
<laughs> วิยังก่อนละกันขอขอทำงานก่อนปีนี้คือมีเพลงปล่อยเยอะอะไรเงี้ยเราพยายามจะ push ออกไปต่างประเทศด้วยต้องรอดูค่ะเออ
ก็คือไม่ว่างไม่ว่างไปทำนี่เลยเหรอภารกิจหัวใจ
ก็ก็ว่างก็เจอเรื่อยๆอยู่ค่ะเออใช่
ไม่แต่ก้าวเขาเป็นคนค่อนข้างเดาใจยากถ้าเขาอยู่ดีพรวดพลาดขึ้นมา
อ๋อ เออแล้วพร้อมไหม
เออ
คือหนูอะเคยพูดกับก้าวไว้ว่า ถ้าเธอคิดจะพร้อมเมื่อไหร่อะเธอไปถามเพื่อนเรา เพราะว่าเดี๋ยวเราอะจะส่งรูปแหวนไว้ให้ส่งนู่นส่งนี่ไว้ให้
อ๋อเรามีเล็บหมดแล้ว
อะไรแบบนั้น <laughs> ไม่แต่ว่าแต่ว่าเรายังไม่พร้อมนะ
แต่ ไม่พร้อมแต่เหมือนพร้อมมากเลยนะ
แต่แต่ส่งมาหรือยังเล็บเล็บยังใช่ไห
เท่าที่ทำ
<laughs> ไม่คืออย่างนี้คือวีว่ามันอาจจะเป็นความแบบความฝันของผู้หญิงมั้งวีว่าหลายๆคนเป็นคือวีมีแบบ
ม
Pinterest แบบงานแต่งงานตั้งแต่สมัยมหาลัยแล้ว
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยคือมันก็แบบเป็นความฝันแต่ถึงสุดท้ายจริงๆอาจจะแบบไม่เลยก็ได้นะอาจจะข้าม step ไปแบบอ่ะ baby อะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
อ่ะแต่หลายคน
อ๋อ
วันหนึ่งเราไม่รู้เลย
แต่หลายคนมองว่าคู่เราคือเหมาะสมกันเกิดมาเพื่อด้วยกันเราดีใจมากกับการคนเชียร์ขนาดเนี้ย
ก็ดี
ไม่ได้กดดันพี่เล่าให้ฟังเฉย
ก็ ค่ะไม่ได้กดดันนะ
ไม่ได้กดดันแล้วลูก
ก็โอเคค่ะแต่หุ้ยไม่น่าเชื่อวันหนึ่งมันมาสัมเรื่องแบบนี้ได้ไงอ่ะใช่ปะคือเหมือนตอนนั้นยังแบบเด็กๆอยู่เลยอ่ะเออ
เออ อ๋อ ก็มันเหมือนมันจะพร้อมไงแววตาสีหน้าเพื่อนเอ่ย
ยังแต่แต่มีความสุขดีค่ะใช่เออเออ
ใช่ไหมล่ะ
เออ
ค่ะให้เพื่อนนำไปก่อนได้อยากใครอยากแซงแซงได้ไม่เป็นไร
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
แต่งานหน้าแย่งดอกไม้อีกไหมคะ
แย่งค่ะ
แย่
แต่จันจิไม่ต้องไปนะ
<laughs> แล้วสจิ
จันจินั่ง
ไม่ให้พี่จันจิไปละ
เออ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top Dara ด้วยนะคะ